โอ้ สิเฮ็ดหยังกินครับลูกพี่มื้อนี้
มื้อนี้ก็ได้ซี่โครงหมูมา
ป๊าด ซี่โครงหมูคือหลายแท้วะ
ใส่อ่อนนำเด้
โอ้ ใส่ไส้พร้อมนะ
แม่น กะสิเฮ็ดหลามซี่โครงหมูใส่ไส้อ่อน
หลามซี่โครงหมูใส่ไส้อ่อน
แม่น เริ่มแรกกันเลย นี่ ข่าเหลืองหั่นหยาบ
ข่าเหลืองลงไป
หั่นหยาบ แล้วก็ตะไคร้หั่นหยาบ
โอ้ ดูเครื่องนะ เยอะนะ
นี่ ใบมะกรูดหั่นหยาบเหมือนกัน
ใส่ลงไป
อันนี้เป็นพริกหนุ่มนะ
พริกหนุ่ม โอ้ สีแดง พริกแก่นะนี่
สีเขียว เออ พริกหนุ่ม
โอ้โห
แล้วก็มีพริกแกง
พริกแกง
พริกแกงเนี่ย
โอ้
ใส่ลงไป แล้วทีนี้ก็มีผงนัว
ผงนัว
ผงนัว แล้วก็มีซอสฝาเขียว นี่นะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะมีซอสฝาแดงนี่ก็จะออกรสชาติหวานๆ นิดนึงนะ ก็เลยไม่ต้องใส่น้ำตาล มันจะออกรสหวานนิดนึง
น้ำตาลไม่ใส่นะครับ
ไม่ใส่ แล้วก็จะมีใบแมงลัก
นี่ครับ ผัก
ใบแมงลักแล้วก็ผักชีลาว
โอ้ มีพริกสดด้วย
พริกสดเนี่ยใส่เลย แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลย
โอเค
เนี่ยนะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้านี่เสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่อันนั่นอีกนะ ไอ้ผงขมิ้นด้วยนะ
โอ้ ใส่ผงขมิ้นอีก
ใช่ ก็จะออกสีสันออกเหลืองๆ นิดนึง แล้วก็จะมีรสชาติที่ว่าหอมอร่อยเลยนะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าตัวนี้ไปก่อนนิดนึง เราก็จะมาใส่ไอ้ผงขมิ้น นี่นะ เท็กเจอร์ก็คล้ายๆ หมกนั่นแหละ แต่ว่าก็จะมีผงขมิ้นมาด้วย นี่นะ เราก็จะใส่ผงขมิ้นไป ผงขมิ้นอาจจะไม่ใส่หมดถุงหรอก
ใส่นิดนึง
ให้มีกลิ่นหอมแล้วก็มีสีสัน อู้ อันนี้มันกระโดดออกนะ เอาใส่ไหม <laughs> อ้าว นี่ปึ๊บ พอแค่นี้
พอประมาณนะ
พอประมาณ ไม่ต้องใส่เยอะมาก แค่คลุกเคล้าเครื่องปรุงก็เริ่มหอมแล้วนะ แล้วก็จะใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่าอีกนิดนึงนะ
เปล่านิดนึง
ใช่ เวลามันเดือดมันอะไร มันจะน้ำไม่แห้งไง อ๋อ ใส่น้ำไปด้วย เนี่ย น้ำเปล่าใส่ลงไปเลย อันนี้คือมีซี่โครงหมู มีไส้อ่อนนะ ใส่ไปเนี่ย
โอ้ เนี่ยหอมนะครับ
หอม
น่ากินละ
เวลาสุกนี่ไม่ต้องพูดถึงอะ หอม เนี่ย
อ่ะ โอเค
เดี๋ยวเราจะเอาบั้งไม้ไผ่มาใส่เลยนะ เราตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเอา หัวตะไคร้ใส่ข้างล่างนิดนึงนะ เพราะว่ากลิ่นของตะไคร้จะขึ้นมาข้างบน
โอ้ เอาตะไคร้สดๆ อย่างนี้เลยนะ
ใส่ เพราะว่ากลิ่นของตะไคร้เนี่ย เขาจะมาดับกลิ่นพวกนี้เลยทั้งหมดเลย ก็จะมีกลิ่น บางทีจะมีกลิ่นคาวๆ ใช่ไหม เราก็ใส่พวกนี้ไปก็จะหอม มีใบมะกรูดอยู่ในนี้อยู่แล้ว เราหมักไปรวมกันแล้ว เราเอาหัวตะไคร้ลงไปแล้วนะ ก็ใส่ไปเลยทีนี้ ใส่ไปในบั้งนี้เลย
นะครับ เข้าถ้ำแล้วครับ
อันนี้เป็นซี่โครงหมูกับไส้อ่อนหมูนะ เราหมักเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไปเลย
ไม้ไผ่เรามีเยอะนะครับ
มีเยอะ
<laughs> ช่วงนี้อาจจะหลามหน่อยนะครับ
มีเยอะ มีเยอะ
ช่วงนี้ก็ทำบั้งข้าวหลามอย่างเดียว
เนี่ย โอ้โห เนี่ยดูดิ ใส่แค่นี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะเนี่ย เนี่ย
นี่นะครับ ยัดลงไปเลยครับ
ใส่หมดเลยนะเนี่ย
ใส่หมดเลย
เออ เต็มบั้งเลยนะเนี่ย
โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ
เนี่ย เต็มบั้งเลย เดี๋ยวเวลาสุกก็จะยุบตัวลงไปนิดนึงนะ
พวกผักอะไรก็จะยุบลงไป
ยุบลงไปนิดนึงก็อาจจะไม่เต็มหรอก แต่เราดูเหมือน เนี่ย เหมือนจะเต็มเราก็แทกลงไปเนี่ย ก็น้ำอะไรเราก็ใส่ไปแล้วนะ จะไม่แห้งหรอก ทีนี้ เดี๋ยวเราจะเอาใบตะไคร้นี่ เนี่ยมาปิดเลยนะ
หัวมันเลยนะ
ปิดหัว แล้วก็เวลาที่มีไอความร้อนขึ้นมา พวกน้ำเดือดขึ้นมาก็จะทะลุผ่านใบตะไคร้ได้นะ
เพิ่มความหอมทันทีเนาะ
ใช่ เนี่ย เราจะอุดไว้เลย
อุดไว้แบบแน่นๆ เลย
เนี่ย ทีนี้ก็จะหอมเลยเวลาสุกมา ปิดฝาไว้แน่นๆ เลยนะ แต่ว่าก็มีช่องว่างอยู่หรอก ให้อากาศออกได้อยู่
โอ้
ใช่ ก็จะมีกลิ่นหอม เวลาสุกมาก็หอม
เอ้า ลูกพี่มาดิ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเฮาสิไปย่างกันแล้วครับ นี่ครับ มา
เอ้า ไฟก็ติดแล้ว โอ้
นี่แหละ บั้งข้าวหลามเฮานะครับ อันนี้ข้าวหลาม ข้าวหลามซี่โครงหมูกับไส้อ่อนหมูนะ
หลามหมู
หลามหมู เขาเอิ้นหลามหมู นี่แหละ เฮ็ดมาเบิดแล้ว ปลาไหล
ปลาดุก
ปลาดุกเฮ็ดมาแล้ว บาดนี้ เอาซี่โครงหมูกับไส้อ่อนมาหลามเบิ่งก่อน เนี่ย เดี๋ยวรอชม